ลูกดีครับ สุภมิตร ล็อกดี 5 ต่อ 6
เปลี่ยนชุดพร้อมกับปอไก่ตาย
ลูกออกครับ 2 เอ้ย 8-2 9-2 10 7 เป็นจังหวะได้แต้ม 2 4-2 3 4 เกม เดี๋ยวครับ เหยียบเส้น 1 ดี บล็อกดี 3-1 ลูกออก เท่ากัน สุภมิตรได้แต้ม เสียครับ เหยียบเส้น 3-5 บล็อกดี 5-4 5 เท่ากัน บล็อกดี สุภมิตรได้แต้มเปลี่ยน ออกครับ พร้อม 7-9 ผู้ชมเราได้แต้ม 7-10 10-8 ดีครับ นะครับ 10-9 สุภมิตรได้แต้ม 10 เท่ากัน บล็อกดีครับ ผู้ชม 10-11 ลูกออก 12 บล็อกดีครับ 11-12 ผู้ชมเราได้แต้ม 13-11 12 3 เท่ากัน อู่ช่างหลอดได้แต้ม 13-14
ที่ไหนก็ให้พักก่อนไง
เกมชนะที่หลัง ผลการแข่งขัน อู่ช่างหลอดชนะสุภมิตร 2-0 เซต นักกีฬาสัมผัสมือครับ
มาจ้ะ ใครล่ะทีม